ถ้าไม้สักมันก็แพงเนาะ
ครับ โลละ 5 บาทไปเลยครับ
โลละ 5 บาท
จ้างโอ้
ตัดละแกะโลละ 5 บาท
เนี่ยจังเสีย
อ่า
หัวเนี่ยเขาแกะได้สามเปียงจังเสีย
อืม
แกะได้สามเปียงเนี่ย เอาไปเหน็บที่ปลูกฮะ จะได้อันต่อหัวหนึ่ง บัดนี้มันสิแตกมาเป็นจังเสีย ต่อเหง้าอะนะ
อืม
จากเปียงหนึ่งสิเป็น 10 อะนะ เป็น 10 หัว ไปเฮ็ดพันธุ์ก็ได้นั่นหลาย
เฮ็ดหมดบ้านเนาะแม่เนาะนี่เนาะ
หมดบ้าน แล้วบ่มีราคา
ครับ ปลูกหอมครับ วิธีปลูกหอมครับ
บ้านเขาจะเฮ็ดเวียกอันนี้ละว่าสิ
ไปจ่าย
อืม
บ้านเจ้าอยู่ไสล่ะ
ผมบ่ครับ เป็นคนหนองคายครับ ป๊าด ปลูกหอม
คนหนองคายเพิ่นก็ว่าอยู่นี่ก็มีนี่คือกัน
แม่นบ่ครับ
เออ มันอยู่บ้านได้ลูกได้เขยอยู่ไทยอยู่นี่ก็มี
ถ่ายวิดีโอไปให้แม่บ้านอยู่เฮือนเบิ่งดู บ้านเขาเจ้าเฮ็ดอันนี้ล่ะเฮ้ย
โอ้ คือสิบ่กล้าเฮ็ดนำดอกครับ ลงทุนสิบ่น้อยๆเด้นี่ผมว่า
มีรับจ้างดอกพวกไป
อันนี้ได้โลเท่าใดครับนี่ครับ เฮารับจ้าง
มัดละ 3 บาทค่ารอบ ผู้อันมัดได้บาทหนึ่ง
มัดได้บาทหนึ่ง แต่งานนี่มีตลอดบ่ครับ
ตลอด มันมีที่ศาสตร์
มีซุมื้อ
ลอกซุมื้อ ลอกอยู่นี่ล่ะ
เกี่ยวช่วงวันที่ 5 ที่ 6 กุมภา
ลอกเช้าลอกบ่าย น้อยลอกบ่ายก็ได้
โอ้ มันมีหลายรอบบ่ครับนี่มา หอมครับ หอมหอม